เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกโรงเตือนม็อบชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายย้ำพร้อมดำเนินคดีโดยไม่เลือกปฏิบัติ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีสุชาติธาดาธำรงเวชชูม็อบธรรมศาสตร์คือมิติใหม่เรียกร้องให้มีระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตใจไม่ผิดกฎหมาย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีธกส.เปิดช่องทางลงทะเบียนขอสินเชื่อฟื้นฟูภาคเกษตรจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ผ่านทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกรรมการชุดตำรวจชงพลตำรวจเอกจักรทิพย์เอาผิดอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมสองนายบกพร่องคดีบอสอยู่วิทยา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup